เหมือนแต่ไม่เหมือนไม่ใช่เพลงใหม่ของเกสโนวาค่ะ แต่มันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ อาหารแบบเดียวกันแต่รสสัมผัสแตกต่างกันค่ะ เนื้อ A5 กับเนื้อธรรมดาถึงแม้ว่ามันจะเป็นเนื้อเหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันมากทั้งราคาและก็รสสัมผัสค่ะ นอกเหนือจากเนื้อนะคะ ก็ยังมีน้ำค่ะทุกคน น้ำเนี่ยสีใสเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลับมีแร่ธาตุที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นน้ำแร่เนี่ยก็มีแร่ธาตุที่มากด้วยคุณค่ารวมไปถึงมูลค่าของมันด้วยค่ะ สิ่งพวกนี้นะคะ แตกต่างกันเนื่องจากว่าแหล่งกำเนิดก็แตกต่างกัน การดูแลก็แตกต่างกัน และกรรมวิธีในการผลิตก็แตกต่างกันด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าแหล่งกำเนิดเนี่ยมีความสำคัญขนาดไหน และวันนี้นะคะ ปิ่นจะพาทุกคนมาดูแหล่งกำเนิดของสารสกัดยอดนิยมในตอนนี้เลย นั่นก็คือ CBD จากกัญชงนั่นเองค่ะ ในฟาร์มที่ปิ่นได้มาดูในวันนี้นะคะ เป็นฟาร์มแบบปิดเลยค่ะ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน GAP นะคะ ก็คือมีการควบคุมตั้งแต่ต้นกำเนิดของเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูก การเลือกดินนะคะ ดินที่เลือกเนี่ยต้องมีแร่ธาตุที่สมบูรณ์ค่ะ และต้องมีการเตรียมมานานมากกว่า 2 ปีเลยนะคะ ปลูกในสถานที่ปิดค่ะ ซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิ ความร้อน ความชื้นได้ 100% เลยค่ะ เพราะว่านะคะ ดิน อุณหภูมิ ความร้อน ความชื้น รวมไปถึงดินน้ำลมไฟทุกๆอย่างเนี่ยนะคะ มีผลต่อ CBD นั่นเองค่ะ เข้ามาข้างในเนี่ยนะคะ จะรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีการควบคุมปัจจัยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ เพราะว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยนะคะ ส่งความรู้สึกไปถึงต้นไม้ค่ะ ว่าจะต้องเลี้ยงเขายังไงให้ต้นไม้รู้สึกมีความสุขค่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
แน่นอนค่ะ เมื่อต้นไม้รู้สึกมีความสุขนะคะ เขาก็จะให้สารสำคัญที่บริสุทธิ์แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมผลผลิตถึงได้คุณภาพสูงขนาดนี้ค่ะ และในส่วนของช่อดอกกัญชงเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่อดอกที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยก็ว่าได้นะคะ พอลองจับไปที่ดอกเนี่ยนะคะ รู้สึกได้เลยว่ามีน้ำมันเยอะมากๆนะคะ และก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเราจะได้ผลผลิตทั้งด้านปริมาณและคุณภาพที่ดีแน่นอนค่ะ โดยเซนของเรานะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุดิบมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่สักว่าจะเอา CBD จากไหนก็ได้มาปรุงให้ลูกค้าเรานะคะ แต่เราต้องเลือก CBD ที่ดีที่สุด วัตถุดิบที่ดีที่สุด สารสกัดที่ดีที่สุด จากต้นกำเนิดที่ดีที่สุดมาผลิตเท่านั้นค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูแหล่งกำเนิดของสาร CBD คุณภาพสูงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวใน EP หน้าปิ่นจะพาทุกคนไปดูกันว่า เมื่อได้สารสกัด CBD มาแล้วนะคะ เราจะทำสูตรเครื่องสำอางสักหนึ่งสูตรเนี่ยจะต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ กว่าจะได้เป็นรางวัลที่ได้รับนวัตกรรมระดับสากล และเป็นสินค้าคุณภาพออกสู่ผู้บริโภคค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ